นางณัฐมน ปัทมสุคน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หนึ่งเก้า เชียงใหม่ ร่วมมอบขาเทียมพระราชทานแก่คนพิการ จากฝีมือช่างเครื่องช่วยคนพิการ ที่สำเร็จการฝึกยกระดับฝีมือ หลักสูตรการทำขาเทียมใต้เข่าสำหรับผู้พิการที่มีตอขาซับซ้อน สามสิบห้า ชั่วโมง ฝึกระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบหก คน ซึ่งได้จัดพิธีมอบวุฒิบัตรไปเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีปิดโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มีนายชานะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธีโดยมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นำโดยพลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการ รองประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียม ร่วมกับจังหวัดระยอง ทั้งหน่วยงานภาครัฐที่สนับสนุนอำนวยความสะดวกและภาคเอกชนที่สนับสนุนค่าใช้จ่าย และวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำขาเทียมอย่างบริษัท ไอ อาร์ พี ซี พร้อมด้วยบริษัทในเครือจัดพิธีส่งมอบขาเทียมพระราชทาน ให้แก่ผู้พิการในพื้นที่จังหวัดระยอง และจังหวัดใกล้เคียงที่เข้ารับบริการทำขาเทียมใหม่ และซ่อมแซมขาเทียมเดิม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ราย ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถจัดทำขาเทียมส่งมอบให้คนพิการขาขาดจำนวน เก้าสิบสี่ ขา ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ไอ อาร์ พี ซี Sport Complex จังหวัดระยอง เพื่อให้ผู้พิการมีขาเทียมที่ดีสวมใส่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและแข็งแรง ได้รับโอกาสตามสิทธิและความเท่าเทียมกันทางสังคม สามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัว สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพต่างๆได้สะดวกขึ้น และเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติต่อไป มนูพุทธิมูลรายงาน